ศิลปินอะตอมครับ
อะตอม
สวัสดีครับ
ไอ้พ่อเดี๋ยวก่อนนะครับมึงขาดหนวดอย่างเดียวชาลีแชปปินเลย ถ้ามึงมีหนวดตรงนี้มึงเป็นชาลีแชปปินเลย
ทีมงานขอหนวดด้วย
นี่ไงอะตอมชัดๆเลยเหมือนเลย ถามไอ้ดูเหมือนไหมไอ้ดูแววตา
ดูหน้าดูหน้า
เหมือนอยู่นะครับเหมือนอยู่นะครับ
ต้องมีอย่างนี้เหรอ
เหมือนไม่ได้ใส่ใจที่จะมารายการนี้
เขาก่อนเป็นใครนะเขาก่อนเป็นใครนะ
เป๊ก
ผลิตโชคเหรอครับ
ผลิตโชค
ข้างหน้าเป็น BNK
พี่ชมพูเคยนั่งตรงนี้ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตทางรายการแล้วก็ผู้ชมที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับวันนี้อาจจะมีภาษาอังกฤษเยอะหน่อย
เพราะว่า
ไม่นั่งตรงนั้นแล้วจะพูดภาษาอังกฤษเก่ง
ใช่ yes
นั่งนั้นภาษาอังกฤษเก่งไม่เท่าไหร่ระวังหลับระวังหลับ
ไหมไทยหัวใจสิงครับ
ตัวนี้
โอ้ชอบท่ามาก
อะไรมาจากไหนเนี่ยนี่มาจากไหนเด็ก
กองขยะฝั่งเนี้ย
ผมรู้จริง นี่ของไอ้ก้องนี่ของไอ้ก้อง
อันนี้เขา
กางเกงนี่ของใคร
เกงของก้องห้วยไร่ ครับยืมเข้ามา
ก้องห้วยไร่หมดเลย
นี่ก้องเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
ไม่มีถุงมือพอดีก็เลยยืมกล้องหน่อย
ยืมกล้องมาโอเค
ชนะใครไหมคราวที่แล้ว มีปราบมีนะเขาปราบไปเยอะนะ
เฮ้ย
ปราบคุณอนุวัฒน์
ปราบอนุวัฒน์
ใช่
รอบนี้อาจจะมีม้ามืดก็ได้
ระวังด้วยครั้งนี้
ใช่ไหม
แต่คนนี้ก็น่ากลัวนะพี่อ้อยจิรวดีอ่ะดูน่ากลัว
ทำไม หลายคนมากเลย
พี่บุ๊กแต่งเก่งว่ะเหมือนหลายคนมาก
เหมือนหลายคนมากไม่เหมือนอยู่คนเดียวพี่ปุ๊ก
ตั๊กจริงๆตั๊กแต่งเหมือนตัวเองตอนอายุ14นะตอนเด็กๆอ่ะ
มันมีอัลบั้มหนึ่งอะไว้ชุดนี้อย่าเอามาโชว์มาโชว์นั่นแหละชุดนั้นน่ะ
อัลบั้มนี้ฮะ
ใช่ทรงนี้เลย
นี่แล้วถ้าเหลืออีก10 ปีถ้าไว้ทรงนี้นะเหมือนแม่พี่เลยนะ
ใคร
แม่พี่ไง
ไม่ใครให้มึงพูด
สตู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 
อ่ะวันนี้เดี๋ยวดูว่าจะเป็นไงนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ครับหัวใจสิงครับ
มา